ครูฝึกวิชาชีพ เข้าไปสอน
ครับ
ก็คือปกติก็เข้าไปสอนผู้ต้องขังในการเป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับหนึ่งคนที่เข้าไป นะครับระหว่างเข้าไปมันก็จับคนนี้เป็นตัวประกัน แล้วก็มันยึดโทรศัพท์ไว้ นะฮะ โดยที่หัวหน้าเขาชื่อหม่องวินนะครับเป็นคนพม่านะฮะแล้วก็เขาต้องหาคดีฆ่า
อืม
แล้วก็พร้อมกับ นักโทษ ชาวพม่ากลุ่มหนึ่ง นะครับก็จับนี่ไปแล้วก็ตอนหลังก็จับผบ.เรือนจำก่อนหน้านั้นก่อนที่พวกผมจะเข้าไปนะ เขาก็มีการฆ่าอนุศาสนาจารย์หรือเจ้าหน้าที่เรือนจำคนหนึ่งนะคือเขาจะให้บังคับทำอะไรเขาคนนี้ไม่ทำเจ้าหน้าที่ไม่ทำก็เขาฆ่าเขายิงตายไปคนหนึ่งเขามีอาวุธนะรู้ว่ามีอาวุธแล้ว เรารู้แค่นี้ตอนที่เข้าไป
อืม
แต่ก่อนที่ไปถึงนะก็มี ตำรวจพื้นที่ก็คือ สารวัตรสอบสวนกองเมืองเนี่ยเขาก็ไปเจรจาอยู่แล้ว
อืม
จะเห็นนะจำได้ที่ถอดเสื้อนะฮะ
ครับ
ชื่อตอนนั้นก็เป็นพันตำรวจโทกิติศักดิ์ทองอินแล้วกันนะ
อืม
จริงๆเป็นเพื่อนกับผมนั่นนะเป็นคนเจรจา
ทำไมเขาถึงเข้าไปครับพี่
เพราะว่าเขาเป็น ตำรวจพื้นที่ไงได้รับรายงานว่ามีเหตุเกิดขึ้นเขาก็ว่า ไปดูสถานการณ์แล้วก็เผชิญเหตุน่ะพูดง่ายๆคือเขาไปเจอประสบเหตุเขาต้องเจรจา
อ่า